นี่คือต้นตะขบยักษ์ไร้หนามนะคะ ออกลูกแล้วนี่นี่ลูกยังย่อมอยู่ โฟกัสนิดนึง เห็นไหมคะมีสี่ลูกเลยช่อนี้ แต่นี้เป็นลูกแรก มีลูกเดียว แล้วก็ลูกน้อยๆนี่ลูกน้อยๆเพิ่งออก ซื้อต้นมานะคะ ใส่ในเข่ง ปลูกในเข่งไว้ ดูให้ดูทั้ง ทั้งเข่งเห็นไหมคะ ปลูกไว้ในเข่งเห็นไหมคะ ต้นมัน ต้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะ ก็ฝากคนที่เขาขายต้นไม้เนี่ยสั่งเขาไว้ แล้วเขาก็หามาให้ บอกเอาแบบมีลูก ก็คือมีลูกนี้ติดมาหนึ่งลูกนะคะ ตอนที่ซื้อ แล้วก็พวงนี้ก็มาออกที่นี่ นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็เพิ่งเริ่มออกก็ที่นี่ แต่ยอดอ่อน พุ่มใหญ่เลยนะ ถือว่าสวยเลยล่ะ สวยงามเลยต้นนี้ นี่มีหนึ่งลูก ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะ ลูกเล็กๆบางทีก็ไม่ติด แต่เนี่ยติดแน่นอน เห็นไหมคะ ติดแน่นอน กับลูกนี้ ให้ดำกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะคะ ดำกว่านี้อีกหน่อย จะกินได้เลย ดำเหมือนเหมือนมังคุดอะนึกถึงเปลือกมังคุดอะดำแบบนั้นอะ โฟกัสหน่อย ไม่โฟกัส ดำแบบเปลือกมังคุดอะจะกินได้เลยเห็นไหมคะ สวย คุ้มอะถือว่าคุ้ม แล้วเราก็เห็นลูกแล้วเราก็เชื่อมั่นว่ามันเป็น เขาเรียกอะไรล่ะ <laughs> ลืมแล้ว ตะขบยักษ์ไร้หนาม แต่ถ้าเราไม่เห็นลูกเราก็ไม่มั่นใจใช่ไหมคะ แต่นี้เราเห็นแล้วเราก็มั่นใจว่าเราซื้อแล้วไม่ไม่ผิดต้น เพราะเคยซื้อ แต่ว่า สั่งสั่งร้านต้นไม้ปากซอยบ้าน แต่ได้ตะขบ ลูกใหญ่ ลูกเล็กกว่านี้นิดนึง แก่แล้วก็ยังลูกแค่นี้เลย แสดงว่าเขาซื้อมาผิดนะ อันนี้ไม่ผิด ใช้ได้เลย ก็เอามาให้เพื่อนๆดูกันว่าตะขบยักษ์ไร้หนามนะคะ ออกลูกแล้ว สองร้อยห้าสิบนะ ถ้าต้นมันใหญ่กว่านี้มันก็จะออกเยอะกว่านี้นะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ